ดูหน่อย
ไอ้เวรนะ
ขี่รถกันยังไงเนี่ยฮะขี่ขวางทางกลางถนนเนี่ยโอ้โหแล้วรถชนขนาดนี้รถเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ปอ เราเกลียดไง
เออแล้วตอนนี้ทำมาหากินอะไรกันเนี่ย
ดูจากสภาพขี่จักรยานงอกงอกแงกแงกแต่งตัวก็โทรมๆก็คงทำสวนแหละปอก็ถามอะไรไม่ดูเลย นี่แกสองคนอยู่กันสภาพแบบนี้จริงเหรอเนี่ยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมล่ะ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บไปละกันเนาะแต่ว่าดูจากสภาพแล้ว ก็คงต้องเก็บกันอีกนานเลยอะเผลอๆจะแก่ตายกันก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเนาะอายุปูนนี้แล้วยังไม่มีรถขับยังขี่จักรยานเก่าๆกันงอกๆแงกๆอยู่เลยอะ
โอ้โหซอยนี้แน่เนี่ย มันโคตรเปี่ยวเลยนะ
แต่ว่าในแมปมันก็บอกว่าซอยนี้นะปอนี่ไง
ได้นะฮะ เออ
เฮ้ยมันค้างแล้วอะสัญญาณไม่ดีเลยอะ
เอาเวรกรรมเอา เฮ้ย
เอาปอช่วยดูหน่อย
ไอ้เวรนะ โอ้ย
รถกันยังไงเนี่ย
อะไรวะ
ไปอีกเนี่ย โอ๊ย นี่ขี่รถกันยังไงเนี่ยฮะขี่ขวางทางกลางถนนเนี่ยโอ้โหแล้วรถชนขนาดนี้รถเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยอะไรกันคุณ นี่เราก็ขี่จะชิดริมตกขอบไปแล้วเนี่ย คุณต่างหากขับมายังไง มองทางหรือเปล่าเนี่ย
เอา ไม่มองแล้วจะขับยังไงพูดจาอย่างเงี้ยอย่างมีเรื่องไง
เออ
เฮ้ยคุณ พวกเราสองคนไม่ได้อยากมีเรื่องกับคุณเลยนะไอการที่คุณขี่รถมาชนเราเนี่ยแทนที่คุณจะลงมาขอโทษพวกเราอะแต่คุณกลับทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกนะ
เฮ้ยไม่ถูกไงวะแกต่างหากขี่จักรยานมาไงอย่างเงี้ยแม่งพูดจาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตบคว่ำเลย
เอ้า
เออเอามันเลยปอ จัดการมันเลยพวกเนี้ยกระจอกแล้วยังปากดีอีกมันต้องโดน
พอเหรอ ไอ้ปอ เราเกลียดไง เกียรติศักดิ์นักล่าหนูจำได้ไหมที่อาจารย์ชอบล้อว่าเนี่ยเธอไปล่าหนูไม่เคยเข้าเรียนน่ะ
ไอ้เกียรติ
เออ
เชี่ย กูเกือบจำมึงไม่ได้
ปอเหรอ นี่ปอปฏิบัติปะ ห้องสองสายวิทย์อังกฤษปะ
เดี๋ยว รุ้งลาวัน
ใช
แหม่ เฮ้ย
โอ้ยนึกว่าใคร
เออ แล้วนี่แกมาขี่จักรยานอะไรแถวเนี้ย
ก็พอดีสวนฉันอยู่ที่นี่ฉันก็เลยขี่จักรยานอยู่แถวนี้อยู่แล้วแล้วแกมาทำอะไร
เออก็แยมอ่ะเขาหิวฉันก็เลยแบบเออเห็นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวแถวเนี้ยเขาว่าเด็ดกันก็เลยแบบมาไม่ถูกก็เลยเปิดแมปมาไปไปมามันก็พามาตรงนี้เฉยเลยเออ
อ๋อไอร้านก๋วยเตี๋ยวโกฮังใช่ไหม นู่นมันไปถัดอีกตั้งสองซอย มีแต่คนอ่ะเข้ามาผิดซอยทั้งนั้นแหละสงสัยเขาจะปักหมุดผิดน่ะ
เออสงสัยร้านมันจะปักหมุดผิดเฮ้ยแต่ฉันว่าดีมากเลยนะถ้าเกิดไม่หลงทางมาฉันก็ไม่เจอเพื่อนอย่างแกเนี่ยโหแล้วนี่แกคบกันมานานมากเลยนี่ตั้งแต่มปลายเลยใช่ป่ะเออโอ้โหไม่คิดว่าจะคบกันยืดยาวอะไรขนาดนี้
อืม
เออแล้วตอนนี้ทำหากินอะไรกันเนี่ย
โอ๊ย จะทำอะไรได้ล่ะปอ ดูจากสภาพ ขี่จักรยานงอกงอกแงกแงกแต่งตัวก็โทรมๆก็คงทำสวนแหละ ปอก็ถามอะไรไม่ดูเลย
อ่ะแล้ว รถแกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะถ้ามันมีขีดหรือมีรอยอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้ได้นะไม่มีปัญหา
โอ๊ย จะเอาปัญญาจากไหนมาซ่อมให้คะสภาพ
เดี๋ยวนะ ไอโอยโอยนี่ ใช่แยมกันนิกาหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย ก็ใช่ไง แกจำฉันไม่ได้เหรอยายลุง
โอ้ยแกเปลี่ยนไปเยอะมากเลยใครจะจำแกได้ถ้าแกไม่โอยเนี่ยนะฉันก็จำแกไม่ได้หรอก
แหม คนเราอ่ะ มันก็ต้องอัปเกรดความสวยกันบ้าง ใครเขาจะปล่อยให้เดิมๆแบบแกล่ะยายลุง
โอ้ย พี่นี่ก็
อ้าวแล้วสองคนเนี้ยนี่ฉันก็งงเหมือนกันนะอยู่ๆมาคบกันได้ยังไงอ่ะเมื่อก่อนตอนสมัยเรียนเนี่ยเห็นด่าพ่อล่อแม่กันเหยงเหยงเหยงเนี่ยไม่คิดเลยว่าสองคนจะลงเอยกันได้อ่ะเอ๊ะหรือว่ามันจะเหมือนทฤษฎีในหนังไทยที่พระเอกนางเอกเนี่ยต้องตีกันก่อนสุดท้ายก็มาได้กันเหมือนสมบัติอรัญญาทูลจารุณีชูศรีล่อต๊อกอะไรอย่างเงี้ยเก่าท่าน
เออ โอ้โห อ่ะไหนๆก็ไหนๆละรวมรุ่นกันทั้งทีเข้าไปข้างในกันก่อนไปนั่งคุยเล่นกัน
อืม
โอ๊ย ไม่เข้าไปได้ไหมอะปอยามหิวแล้วอะ
โอ้แยม ไหนๆก็เจอเพื่อนเก่าแล้วอะไม่ได้เจอกันเป็นสิบสิบปีแล้วอะขอเข้าไปแบบรำลึกความหลังหน่อยนะเนอะอืม
ก็ได้
เนอะอืม
เอางี้ไหมเดี๋ยวฉันให้รุ้งเนี่ยไปหาอะไรมาให้กินแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งคุยกันต่อข้างในดีไหม
ดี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 
มา มา
อยาก
ปกขาวยังอยู่ใช่ปะ
อะไรรุ้ง
นี่แกสองคนอยู่กันสภาพแบบนี้จริงเหรอเนี่ย
ก็สภาพแบบนี้แหละพอดีฉันสองคนเนี่ยกำลังสร้าง
อ๋อกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมล่ะ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บไปแล้วกันเนาะแต่ว่าดูจากสภาพแล้ว ก็คงต้องเก็บกันอีกนานเลยอะเผลอๆจะแก่ตายกันก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเนาะ อายุปูนนี้แล้วยังไม่มีรถขับยังขี่จักรยานเก่าๆกันงอกๆแงกๆอยู่เลยอะ
เออ แกไม่ลองหารถมือสองสักคันวะ มานั่งขี่จักรยานเงี้ยโอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ไหวนะถ้าสนใจรถมือสองเนี่ยเดี๋ยวฉันหาให้ได้
โห ในเรื่องรถมือหนึ่งมือสองอะไรเนี่ย ฉันสองคนไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอกเราก็ไม่ถนัดด้วยอ่ะ ฉันสองคนขี่จักรยานแบบเนี้ยมันก็โอเคแล้วก็ happy มีความสุขดีผัวขี่เมียซ้อนผัวซ้อนเมียขี่เพลินๆ
เกลียดตัวแกอะโอเคแกไม่สนใจแต่แกไม่คิดถึงลุงเขาบ้างเหรอแกจะพาเขาขี่จักรยานโทรมๆซ้อนไปอย่างเงี้ยโอ้ยฉันเห็นแล้วก็สงสารแล้วก็อายแทนในลุงเขาน่ะ
อะไรกันจ๊ะ เนี่ยฉันน่ะไม่อายหรอกนะ ซ้อนจักรยานนะมันก็ชิลดีออก นี่ ขนมสอดไส้ฉันเอามาให้ทาน
โอ้โห รถก็เก่าขนมก็ยังแก่โบราณโบราณอีก นี่แกไปเอามาจากไหนอะปอนี่มันยังไม่หายไปจากโลกนี้อีกเหรอ
เนี่ยฉันทำเองสูตรของคุณย่าของฉันเลยนะอร่อยมากนะลองก่อน
โอ๊ยไม่เอาหรอกฉันกลัวว่าไส้มันไส้อะไรนะ
ใส่มะพร้าว
เออมะพร้าวแล้วน่ะมันจะมาติดเหล็กจัดฟันของฉันน่ะ แต่ว่าต่อให้ฉันไม่จัดฟันฉันก็ไม่กินหรอกขนมโบราณแบบเนี้ย <laughs> อยู่สวนเนี่ยยุงก็เยอะขนมก็มีแต่ขนมโบราณ จะเดินทางเข้าออกก็ต้องใช้จักรยานเก่าๆแก่ๆปอ เรากลับกันเถอะยามหิวแล้วอะ
อืม ปอก็หิวแล้วเหมือนกัน เออแล้วแถมจอดรถตรงนั้นอ่ะอืมโคตรเปลี่ยวเลยอ่ะ ไม่รู้กลับไปอ่ะรถจะโดนงัดหรือเปล่าเออเรารีบไปกันเถอะ
อืม เสียดายเนอะ
อืม
<laughs> คุยกันยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะเพิ่งเจอกันแป๊บเดียวเองอ่ะ รีบกลับซะแล้ว สงสัยแยมก็คงหิวมากอะนะ ไป งั้นเราสองคน ไปส่งแยมกัน
อืม
แล้วคราวหน้าค่อยมานั่งคุยกันใหม่ก็ได้ ไปไปไป
เออ ไปเถอะปอปอ
อ่ะไปไป
ระวังคานนะนี่หัวก็กี้ เฮ้ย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 แกสองคนมาทำอะไรตรงนี้วะ
คุณปอปฏิบัติปะครับ
เออทำไม
ขอกุญแจรถด้วยครับ
กุญแจเนี่ยนะตลกอะไรของมึงเนี่ยไปไกลๆรถกูเลยไป
คือตอนเนี้ยรถคันเนี้ยเป็นของบริษัทเราแล้วครับ นี่ครับเอกสารครับ พี่จะให้กุญแจดีๆหรือว่าจะให้ผมลากไปครับ
นี่มันอะไรกันนะปอ ให้กุญแจเราเข้าไปทำไม
เออ คือว่า เออ พอ เอาเงินค่าผ่อนรถอะไปลงบิตคอยน์ไม่เหลือเลยอะก็เลยไม่ได้ผ่อนรถมานานมากแล้วอะ
โอ๊ยปอทำไมทำแบบนี้อะ
สองคน อย่าเพิ่งเถียงกันสอนเพชร
ครับเฮีย
เฮีย เฮ้ย ทำไมสองคนนั้น มันเรียกแกว่าเฮียวะฉันงงไปหมดแล้วแกไม่ใช่คนสวนเหรอวะ
ที่สองคนนั้นเนี่ยเรียกฉันว่าเฮียก็เพราะว่าเขาเป็นพนักงานในบริษัทไฟแนนซ์สำหรับยึดรถของฉันเองอะแหละ
แต่ว่า ไหนแกสองคนบอกว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวไง
โอ้ยสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรล่ะมีแต่เธออ่ะพูดแทรกอยู่นั่นแหละจริงๆแล้วว่าจะบอกว่าตรงเนี้ยเราจะสร้างโฮมสเตย์
ใช่ ฉันสองคนกำลังจะสร้างโฮมสเตย์ที่นี่ก็คงจะเป็นโฮมสเตย์แบบแนวยุคเก่าๆวินเทจวินเทจย้อนยุคอะนะ ฉันก็เลยขี่จักรยานด็อกแดกด็อกแดก ชมสวนรอบๆเนี่ย เพื่อที่จะดูว่าที่เนี่ยมีที่ปั่นจักรยานสำหรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะไอเนี่ย ขนมสอดไส้เราไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่อ่ะ
ถูกต้อง อ้อ ปกตินะบริษัทฉันเวลายึดรถเนี่ย ฉันก็จะเอาเข้าบริษัทเลย ไม่เอาออกมาข้างนอกหรือไม่เอาไปใช้แต่ว่า ไหนๆเราก็เป็นเพื่อนเก่ากัน <laughs> ฉันจะขอยืมรถของเธอทั้งสองคนเอาไปลองใช้หน่อยก็แล้วกันนะ โอ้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 เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ต้องกังวลไปไม่ต้องกลัวว่าจะกลับบ้านลำบาก ฉันเนี่ยนะ เป็นห่วงเพื่อนทั้งสองคนเสมอ ฉันก็เลยจะให้ ไอ้จักรยานคันนี้ เอาไว้ขี่กลับบ้าน ผัวขี่เมียซ้อนหรือจะเมียซ้อนผัวขี่ก็ได้ตามแต่อารมณ์ ฉันสองคนเนี่ยขอไปลองรถซิ่งของแกหน่อยก็แล้วกันเนาะ
อืม
ป่ะ
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ระหว่างทางเผื่อจะหิว เออพี่
ป่ะ
โอ๊ย ปออะ โอ๊ย ไปจริงเหรอ
เออไปเถอะไปเถอะไปเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจนะเราเดินกลับบ้านเลยนะ เออ
โอ๊ย เป็นไหมเนี่ย
ก็มันไม่ค่อยได้ขี่อ่ะเออเออ
โอ้ขี่ดีๆ
มาเปลี่ยนกันไหมล่ะมาเปลี่ยนกันไหมอ่ะ ขี่จักรยานมาไงวะเออ ไงต่อ
อ่ะยืนตรงนี้เลยสอง
อ่ะไหนๆแล้วก็รวมรุ่นกันแล้วอะเข้าไปนั่งคุยกันกันดีกว่า
ก็จะมา
เป็นอะไร
ลิ้นรัวเหมือนลูกเลย
เราเป็นอะไรอะ
มาจ้ามาจ้า
อย่าเพิ่งเถียงกันขอเวลาแป๊บนะ ปักกิ่งเอาด้วยอะไร
อะไรวะอันนี้สามไม่ขำ
อะไร ปักกิ่ง อ้าวกิ่งเป็นอะไรอะ
ไม่บอกว่าอย่าทะเลาะกันอ่ะ
ไม่ต้องเอาก็เข้าเลยเดี๋ยวกิ่งไม่รอด ที่สองคนนั้นเนี่ยเรียกฉันว่าเฮียก็เพราะว่าสอนกับเพชรเนี่ยนะเป็นพนักงานในบริษัทยึดรถของยายนี่เขาอะไรเนี่ย
คุณเหรอพูดค่ะ
เราออกกันไปเลยไหมอ่ะเพราะว่ามันมืดแล้วนะเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจไม่ให้จักรยานขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไปจักรยานเนี่ยนะ
เออจะเดินไปเหรอไกลนี่โคตรไกลเลยนะเปี่ยวด้วยอ่ะ โดนปล้นขึ้นมาเดือดร้อนนะขึ้นมาเหอะ เออ
โอ้ไปก็ไป
เออ
ขี่ให้มันดีๆนะ
โหก็ไม่ได้ขี่มาเป็นชาติแล้วอ่ะ
โอ๊ย
เออ
ปอ
เอ้ย
ตายอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ขี่มาตั้งโหกี่ปีแล้วอ่ะ
ขี่ดีๆสิ
มาสลับกันไหมอ่ะ
ไม่เอา
เออ
โอ๊ยปอ